โอ้ถ้าได้ละพาวซื้อเลยบ่ครับถ้าได้ละพาวซื้อเลยงวดที่แล้วนั่งบ่ถึงสองนาทีพี่น้องได้แต่ว่างวดนี้แม่นบ่ถึงสองนาทีเห็นเลขลอยมาเลยงวดนี้เดี๋ยวถ้าดูกัน
ตัวเลขจากศาลเจ้าที่
ตามครับ
ไว้
มาแล้ว
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
หนึ่ง
ศูนย์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่จะบอกว่ายังก็ต้องตั้งสมาธิอันนี้แน่
อืม
ขนาดกลางเว้นยังเอาเนาะกลางคืนมันสิมาหาของ
ครับ ขนาดที่เขาเว้นยังหลอก
นี่แหละแม่เพิ่นเพิ่นสิมาให้โชควันที่หนึ่ง
ที่ใช้เนาะ
ไปมือนี่ขนาด
อืม
ให้โชค
ขี่รถไปซื้อกลางเวทแสงยังผีทักเนาะ
ครับ
ผีหลอกผีหลอก
โอ้
โอ้ยเอามา
ผีหลอก
ขนลุกนั่นขนคิงลุกอีกแล้วบัดเทื่อนี้
คนลุกอีกแล้ว
มันเป็นอีหยังอยู่เป็นลักษณะนี้
หืม ขนลุกเลย
บอกไว้เราจะจอดจะจอดยังจอดที่เราไปถามเขามันเขา
อืม
โอ้ยอีหยังคือเราอะไร
ครับ
ใจเว้ยคนเนาะ
ก่อนทำพิธีไปซื้อของครับคือคือตะโกนเรียกข้างๆเลยสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับผมหรือว่าวิญญาณ
ครับ อืม
มอง
อืม
มองหันมองคนตายหลายๆเลยนะ
ครับ
มองคนตายรู้
อ๋อ
มองมีผู้ตายอยู่ฟัง
ไม่ขอนี่
คิดคิดในใจปุ๊บเลย
ครับ
คิดคิดอยู่ในใจโอ้ยผู้ขาไปซื้อของไปให้เขา
อืม
นั่งเขาสิมาเอาเหล็กเอาเบอร์
ครับ
คิดอยู่ในใจเลยก็เลยเงียบเสียงนั่นเงียบเลย
อืม อืม
โอ้ยยังไม่เป็นไร
แม่นี่หนีบเน็บเดี๋ยวนี้
ปู่ย่าเป็นจะมาให้โชคครับก็
สงสัยทั้งนี้สิไปเอิญบ่
ข้างๆเลย
ครับ
ว่ากับเจ้ามาถ่ายอยู่เฮือนหลายบ่
นี่หนีบหนีบ
ครับ
หนีบ
อืม
ธูปเทียนครับ
ดูถูกเทียนยอดดักนู่น
อืม
นั่นเอาใส่อยู่ในหัน
ครับ
เอ้ยตกใจหมดมันเสียงเอ้ยพี่เรากลางเว้นก็มี
ตกใจเบิด อืม
บ่เคยพบเคยพอกันกลางคืนนี่คือสิเห็นเป็นโตที่นี่
ครับ ครับ
นี่เริ่มแล้วเด้อเริ่มแล้วยังว่าเมื่อคืนก็นั่งสมาธิก็จักแม่งยังตัวบักใหญ่นึงไตไปไตมาเจ้าของก็บ่สนใจ
อืม ครับ
เฮ้ยประมาณสิบนาทีเงียบ
อืม
บ่ไต
อืม
เกินสิบนาทีไตอีกแล้วทั้งปากทั้งจมูกทั้งตา
ครับ
โอ้ยจังแม่นอีหยังมาไตคือมือคนนี่แหละ
อืม
คือเฮ็ดเฮ็ดจังใดดอกบอกบ่ถูกเนาะ
ครับ
เฮาก็บ่สนใจนั่งสมาธิไปเลย
อืม
นิ่งไปเลย
ครับ
ก็เงียบอีก
คุณผู้ชมอย่ากระพริบตานะครับเพราะว่า
โดนตืบมาอีกแล้วโอ้ยแมลงหยัง
เข้าเร็วมากนะครับ เอฟ ซี
แต่เฮาก็บ่ให้คิดแมลงเพราะว่าตอนเรานั่งสมาธิมันสิเป็นจิต
ห้ามกระพริบตาแล้วก็ห้ามหนีไปไหนนะครับเพราะว่า
จิตให้โล่งนะ
ยายสวยนี่เป็นคนที่นั่งสมาธิปุ๊บ
ให้จิตโล่งเลยเฮายามเฮาออกมาเฮาจะอธิษฐานเอาอย่างอื่น
จะได้เลขทันทีนะครับ
มันเป็นลักษณะนั้น
ครับ
ก็เลยคิดว่าเรื่องตั้งสมาธิบ่แม่นของเล่นๆคันตั้งดีก็ดีตั้งบ่ดีก็เป็นบ้าเป็นประสาทเป็นแรงไปเลยคน
อ่ะคุณผู้ชมเอฟซีครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่ายายสวย ถ้าได้เข้ามาปุ๊บจะ จะแล้วก็จะ
อืมบอกตรงๆนี่แหละ
ให้เลขทันทีนะครับงวดที่สามครับผม อ่ะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ เอฟ ซี เริ่มทำพิธีแล้วนะครับเพราะว่ายายสวยนะครับเข้า
อืม
เร็วมากนะครับ เข้าเร็วแห้งแห้ง <laughs>
เก่าเก่าหนึ่ง
เฮ้ บอ
อืม
อืม
มาเบิ่ง
สาธุสาธุ
ต้นมากออกสัญจรนี่มันสิมาเบิ่งนะ
อันนี้งวดที่สาม
ครับ
มาเบิ่งเก่าเก่าคือเป็นว่าหรอ
แม่สวย งวดที่สาม
รอนะเป็นคนรอนะ
บนบ่บนเดี๋ยวก็รู้
หืม
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็หู้
เอ่อวิวิ เอ่ออะไรคะ
เลขา
ต้องเตรียมกระดาษ
อ๋ออ่ะเริ่มทำพิธีแล้วครับ
แล้วแต่
โอ้กระพริบตาบ่ได้เลยนี่ เพราะว่าเพิ่นห้ามกระพริบตาว่าซั่น
หลังรับได้
ห้ามหลับตาพร้อม เพิ่น
ขอเพิ่นอีกเด้อเอาเพิ่นอีกสามตัวเด้อ
ขอเพิ่นอ่ะ ขอเพิ่นอีกเด้อ สาธุสาธุสาธุ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวย้อนไปอ่าน ศึกษาเลย
ห้ามกระพริบตาเป็นอันขาด โอ้พี่น้องห้ามกระพริบตาห้ามไปใส่เด้อ จังหวัดทานพี่น้องขอบคุณหลายครับ โอ้ถ้าได้ละพาวซื้อเลยบ่ครับ ถ้าได้ละพาวซื้อเลย งวดที่แล้วนั่งบ่ถึงสองนาทีพี่น้องได้แต่ว่างวดนี้
งวดที่แล้วนั่งเลย
แม่น บ่ถึงสองนาทีเห็นเลขลอยมาเลย งวดนี้เดี๋ยวถ้าดูกัน
แม่สวยจะมานั่งสมาธิขอตัวเลขจากศาลเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
อันนี้คืองวดที่สามนะคะงวดที่สาม
จ้ะ งวดที่สามครับ
มาแล้วมาแล้ววิวิวิ
มาแล้ว ขอปากกาครับขอปากกาครับผม
ปากกามาเลย
เศร้าหาปากกาแล้วครับ ใส่มือเพิ่นนะใส่มือเพิ่นขอปากกาแล้ว
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หัวลุกเลยคนหัวลุกเลย
เก้าสี่
ผู้ยืนปากกา
ศูนย์เก้า
แอดมาแล้ว
เก้าหนึ่งเก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
เก้า
อืม
หมดสัญญาณ
<laughs> เดี๋ยวรอรอรอสรุปอีกที่หนึ่งนะครับ
หมดนี้
เดี๋ยวรอสรุปอีกที่หนึ่งเด้อ
ติดจากหมดที่แล้ว
งวดที่สามนี่นี่ครับ
ไปแล้วบอกครับ
ได้แล้วบ่ หลับตาเขียนจะได้จะเขียนถือเนาะ
เรียงแถวเรียงงาม
เรื่องได้ยังงามพร้อม
หลับตา
หลับตาเขียน
หลับตาเขียน เอาคุณต้องหัวคุณว่าเขาอีกแล้ว
การตึกใช่ไหม
เขาอีก เอ้เอาหยัง
อยู่จะบอกครับออกไปแล้วบอกกู
เอาที่เอากระดาษมันเข้าไปให้มันอยู่ไกลเนี่ย
ทีวี
กระดาษไกลแล้วเนี่ย
เขาไปข้างนี้ละ
เออโอเค อ่ะ นี่เด้อ
ไม่หยัง
ไม่ยัง
แม่นหยังนี่เป็นจังไดตัวนี้ครับ
ครับเวลาเรากินน้ำใส่จอกแบบทันสมัยเนี่ยนะ ธรรมดา
ใช้เวลาในการขอ
อ่า
ในการสื่อ
เออ
เป็นยังไงยายสวย
เอ้ย
อืม
ผู้ใดมาเนาะยายสวย
ผู้ใดมาบนหนึ่ง
แม่ขาว
แม่ขาว
ไปเอิ้น
อืม
แม่เขาไปเอิ้นที่พุ่น
เอ้ย
ที่รถไฟ
ตกใจเบิดเนาะ
โอ้แม่ขาวบอกไปเอิ้น
ที่อื่นมาเศร้า
ที่เอิ้นมื้อเช้า
แม่น
เพิ่นอื่นเพิ่นอื่นเห็นหยังวะ
เอิ้นให้ลบมา มีคนมามาลักไอ้หยังอยู่เฮือนเพิ่นว่า
อืม คนมาหลายผู้
มาก่อนหมู่
มาหลาย
มาลาของ
คนมาหลายบ่ โอ้คนมาหลายคนมาหลาย
เอ้ยเนาะ
ที่ที่รถไปปังปูนั่น
แม่น
อื
ยายเอ่อยังก็
ม
ยายขาว
อืม
สิปูขาวหรือยายขาว
ยายขาว
ยายขาว
ยายขาวมาบอก
เอื่นให้กลับบ้าน
ไปเอิ้นให้กลับ
อืม
มีคนมีคนมาลักของอยู่เฮือนเต็มเพิ่นว่า
อืม
มีแต่ซุป ยูทูบ เหรอมา
มามานั่งเล่นมานั่งเล่นมานั่งขอเลข
โอ้ยเนาะ
มานั่งถาขอเลข
อันผู้เพิ่นเขียนเลขให้นี่แม่นผู้ใด
อืมอันนี้ปู
ผู้ขาว
ปู
แม่น
เพิ่นมาว่าหยัง
ปูขาวกับยายขาว
เพิ่นว่าอยู่
ว่าจังไดเนี่ยครับ
เพิ่นว่าหูมึงหูจักบ่เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่กูไปไต่มึงให้มึงหูมึงสำนึกบ่เพิ่นว่า
เดี๋ยว
เออสำนึกแหละแหละเออ
ให้ให้รถเล่นผ่านก่อน
ตั้งสมาธิแล้วมาไต่ตอมโตให้เฮาให้เฮา สะดุ้งบ่สะดุ้ง
ครับ
มันดีแต่ลูกทำต่อไปพุ่นนะ
อืม
จักหน่อยก็สิมีเองแล้ววะ
เฮ็ดดีแล้ว
แม่น
ปูขาวบอกมาสะกิด
แม่นเพิ่นว่าอันเฮ็ดดีแล้ว
เฮ็ดดีแล้ว
ให้เฮ็ดไปตามนี่
อืม ให้เฮ็ดแบบนี้คือเก่าให้เฮ็ดคือเก่าแบบนี้
แม่น
อ๋อ
เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆลูก
เฮ็ดถึงแล้วเพิ่นสิให้จักงวดอีกเนาะนี่เนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆแต่ว่างวดจักงวดเขาบ่บอกดอก
เขาบ่บอกอ๋อ
บ่ได้บอก
เดี๋ยวเพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆมันบ่ครับ
ให้ไปเรื่อยๆบัดเขาสิหยุดก็สิบ่ถือเองซิเนาะ
อ๋อครับ อ๋อ
อยู่จังไดแหละ
นี่เป็นงวดที่สามนี่เนาะ
งวดที่สามงวดนี่
งวดที่สาม
แล้วอีหยัง
เก้า ศูนย์เก้าครับกับหนึ่ง
เก้าสี่
เก้าสี่เอ้าเลขตัวเดียวกันเลยตัวนี้ครับ
ห่วย
เนาะ
มันก็สิเขียนเลขงามแท้ผู้
เออนั่น
เออ
ใดเขียนเจ้าบ่
แล้ว
งามเนาะ
ผมจะไปเขียนเห็นหยังเดี๋ยวเนี่ย
อ้าว หลับตาเขียนบนหนึ่งนี่จะได้ยังเขียนถูก
รับตาเขียนพอไปย่ายนะเจ้าเขียนถือ
หรือยังอ่ะ
มันแม่นบ่
เออเลี้ยงบักอย่างงามเลยจะได้ยังเลี้ยงงามแต่ว่าหลับตาเขียนพร้อม
โอ้ยมันแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
คอยสิหูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิกลับไปเบิ่งเอ่อผม
อ๋อ
เบิ่ง
ถ่ายเบิ่ง
เบิ่งคลิปย้อนหลัง <chuckles>
เอ่อเบิ่งคลิปย้อนหลังเบิ่ง
มันแม่นบ่
ครับ
เพิ่นบ่บ่ว่าหยังอีกบ่เพิ่นเว้าในบ่ว่างวดนี้มาแท้
บ่บ่บ่เพิ่นบ่ว่าหยัง
เพิ่นบ่ว่าหยัง
อืม
แต่จับมือเขียนเลยแม่นบ่
เพิ่นเพิ่นดึงมือไป
เขียนเลย
อืม
เฮาว่าเฮาสินั่งพับเพียบดีๆแล้วก็ดึงไปเนาะ
ครับ
แต่ในส่วนตัวของยายยายสวยงวดนี้เด็กสองตัวกับสามตัวนี่คุณยายมักตัวใดหลายที่สุดครับ
อืม
แม่มันก็มักทั้งเบิดนั่นล่ะเพราะว่าเลขมันก็บ่หลายตัว
เดี๋ยวให้จับไขว้กันเอาเนาะอาจจะเป็น
จับซอยกันเอาสามตัวนั่น
หนึ่งสี่อ่าสี่เก้าหนึ่งเก้า
ก็ก็หกระวังนะครับมันกลับหัว
เออเก้ากับหกอาจลงได้
สี่อะไรเนาะ
อาจจะเป็นหนึ่งหกสี่หรือเปล่าหรือว่า
นะครับ ครับ
แล้วแต่เขาสิกลับหัวเอา
ศูนย์หก ให้ระวังนะครับท่านผู้ชมเลขเก้าเลขหกนะครับกลับกันเอาเด้อ
อืม ครับ
เลขสองตัว
เอ้ยเว้ามาแล้วคนลุกโลดบ่ล่ะเอ้า
ประมาณเราคนลูก
เบิดแล้วบาดนี้ออกแล้ว
ออกแล้ว
แล้ว
อันพืชโตแล้วออกเลย
ขนคิงลุกแล้ว เอา
บ่มีปัญหา
นะครับ
เอาแม่ไปบอกเนาะ
ออกแล้ว บ่มีปัญหากันพืชโตแม่นโลด
สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ต้นนี้
มันเว้าแต่โทรศัพท์คนกินข้าวว่ารบกวน
อ๋อเป็นจังไดถือถีบอีหลีบ่ถือถีบอีหลี <laughs> ถีบในฝันแต่ว่าถีบอีหลี
ก็ไอ้นี้ของคุณยายสวยนี่จะให้ตั้งแต่ต้นงวด
<laughs>
วันนี้วันที่สิบ
เก้า
เก้าเนาะ
แม่น
ก็คงจะได้ตามอีกนะครับก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้าย
แม่น
ครับ
อืมเนาะนะครับเพราะว่าโค้งสุดท้ายเมื่อกี้นี่เอ
อืม่
อเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้หนึ่งสองสองหนึ่งไอ้นี่บ่เกี่ยวกับเลขผัวเลย
มัน แม่น
เลขฝัน
ครับ เลขฝัน
เลขฝันตัวเนาะ
ฝันของยายสวยโค้งสุดท้าย
บ่ได้เกี่ยวกับเพิ่น
เดี๋ยวไปมาตามอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม แม่น
เดี๋ยวจะมาตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พู้นโค้งสุดท้ายก่อน
เห็นบ่
แต่ว่าอันคิดไปเนาะ
ครับ
เราอยากได้ได้อีหยังเขาเอิ้นอีหยังควายดอน
อยากได้ควายดอนมาตั้งอยู่นี้
ควายดอน มาตั้งอยู่นี่
อ๋ออยากได้ควายดอนมีแต่สร้างเนาะทั้งทั้งในเนาะ
มีแต่สร้าง
ครับบ่มีควายดอน
เพราะวันนี้มัน
ก็เลยมาฟังไว้ตรงนี้
แม่น
ก็เลยอยากได้รูปมัน
แม่นนี่วางมันนี่ให้เขา
ก็จะได้ฝากเอฟ
ครับ
ซี ได้หั่นนี่
อืม
ผู้ใดมีโชคมีลาภตัวเลขของยายสวย
เพราะว่าอยากได้ควายดอนเด้อหม่องนี้เนาะ
อืม อยากได้ถ้วยดอนเพราะว่ายายสวยนี่พอขอเลขปุ๊บยายสวยจะไม่ซื้อ
ครับ ครับ
อืม
มันซื้อบ่ได้กันซื้อเลขมันสิไปทางอื่น
ซื้อบ่ได้
อ๋อเขาห้ามซื้อ
ซื้อ ถ้าคนให้เลข
แม่น
อืม
ซื้อนี่มันสิอื่น
แม่นมันสิเปื้อน
ครับ มันสิเคลื่อนไปนี้บ่
มันสิเคลื่อนเนาะ สุดท้ายนี่เนาะนะครับ
ครับผม
มีหยังฝาก เอฟ ซี เพิ่นในบ่
โอ้ยใคร เอฟซีมีร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะเนาะ
ครับ
มีความสุขความเจริญอย่าได้เจ็บได้ไข้ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้มุ่งมา่ปรารถนาเด้อ เอฟซีเอ้ย
ครับ
ครับผม
ครับ
ผู้ใดก็ตาม
ครับ
ครับ
นอนอยู่กองเงินกองทองไปทางใดก็โด่งดังสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ครับผมในนามของช่อง YouTube นะครับ
ช่อง